สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับชมและก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาจ้านะคลิปนี้จะพาไปอัปเดตนะคะในเรื่องของการอนุมัติจ่ายเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะไปถึงไหนแล้วนะคะนาปีและนาปังได้เท่ากันหรือเปล่านะคะได้ในช่วงเดือนไหนนะบอร์ดนบขไฟเขียวจ่ายชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ชาวนาปีนาปังแจกช้าสุด ก็กันยายนนี้นะ ชาวนาเฮบอร์ดนบขอนุมัติจ่ายชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด รอบละ หนึ่งหมื่น บาท วงเงินรวมกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท แจกข้าวนาปังรอบแรกได้เงินกันยายนนี้ ส่วนข้าวนาปีได้ปลายปีหน้านะคะ นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติครั้งที่ สามทับหกแปด ว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง นาปีเนี่ยการผลิตปี หกแปด และข้าวนาเปลือกและข้าวเปลือกนาปี และข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต หกแปดหกเก้า โดยจ่ายค่าสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน บาท รายได้ไม่เกิน สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนใช้งบประมาณรวมกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทเพื่อบรรเทาผลกระทบจากราคาที่ตกต่ำและต้นทุนการผลิตที่สูงทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นตรงกันว่าจำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนแม้รัฐบาลจะมีมติไม่อุดหนุนต่อเนื่องในระยะยาว แต่กรณีปีนี้ถือเป็นสถานการณ์พิเศษที่ต้องเว้น หลักเกณฑ์ สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้จะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเพื่อดำเนินการจ่ายเงินต่อไปสำหรับข้าวนาปังใช้งบประมาณราว เจ็ดพันสองร้อย ล้านซึ่ง ต้องมีการลงทะเบียนและตรวจสอบยืนยันว่ายังมีเงินเหลือจากปีที่แล้วเนื่องจากงบบางอย่างได้เตรียมไว้ โดยคาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้ส่วน นาปีใช้งบประมาณ ราว สามหมื่นหกพัน ล้านบาทคาดว่าจะจ่ายภายหลังจากการลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ภาย ปลายปีหน้าโดยเงินจะโอนเข้าบัญชีธกสของเกษตรกรโดยตรงโดยใช้งบประมาณ จากมาตรการ จากมาตรา ยี่สิบแปด จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกสซึ่งคาดว่าจะมีผู้ได้รับกว่า สี่ ล้านครัวเรือนการใช้มาตรา ยี่สิบแปด ของธกสก็ยังมี ทยอยคืนบ้างแล้วซึ่งจริงๆยังจัด ยัง ซึ่งจริงๆยอดยังห่าง จากที่ขอไว้เยอะโดยส่วนใหญ่เกษตรกรเปิดบัญชีกับธกสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเข้ามาตรา ยี่สิบแปด มั่นใจว่าถึงมือเกษตรกรแน่นอนนายพิชัยกล่าวทั้งนี้ นาปรังจะแจกครั้งเดียว จะแจก นาปังจะแจกปีนี้ครั้งเดียวเป็นครั้งสุดท้ายและ รอบหน้าจะไม่มีการแจกเงินอีกโดยรัฐบาลมีข้อแม้ว่าจะไม่สนับสนุนการปลูกข้าว จะไม่สนับสนุนการปลูกพันธุ์ข้าวที่ไม่มีคุณภาพและส่งเสริมให้ลดพื้นที่การปลูกพื้นที่ ไม่เหมาะสมพร้อมผลักดันการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชหรือพันธุ์ข้าวที่มีมูลค่าสูงเช่นข้าวหอมมะลิข้าวอินทรีย์ซึ่งมีราคาสูงกว่าข้าวทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการเร่งพัฒนาพัฒนาการเร่งพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวและการตลาดร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศเพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรแบบยั่งยืน นายพิชัยกล่าวว่าเผยระยะยาวแผนระยะยาวของรัฐบาลคือการลดพื้นที่ปลูกข้าวจาก เจ็ดสิบห้า ไร่เหลือ หกสิบ ล้านไร่ จาก เจ็ดสิบห้า ล้านไร่เหลือ หกสิบ ล้านไร่ใน เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้าเพื่อให้ดีมานด์และซัพพลายสมดุลลดความจำเป็นในการอุดหนุนและสร้างความเข้มแข็งในภาคการเกษตรในอนาคตต่อไปนะคะ ก็มาอัปเดตในเรื่องของ การอุดหนุนข้าวนะคะนาปีแล้วก็นาปังนะคะกับเกษตรกรนะคะที่เคยลงทะเบียนอยู่แล้วนั่นแหละนะคะใครที่มีอยู่นะ นาปีง่ายๆเลยนะคะบอร์ดเอาง่ายๆแบบสั้นๆก็คือนะบอร์ดนบขไฟเขียวจ่าย ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทชาวนาปีนาปังแจกช้าสุดกันยายนนี้นาปลังช้าสุดกันยายนนี้นะคะส่วนนาปีก็ปลายปีหน้าโน่นแหละนะคะยังไงก็นะคะติดตามแล้วก็นะคะรอข่าวอัปเดตกันต่อไปแล้วกันนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กนะคะยังไงเดี๋ยวจะนำนะคะข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ